그만. ชึ คิเนะ ยุ เตรียม ชึ ชุนบี ปาจกิชุนบี ฟุกคิก คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่หนึ่ง ฉีเจ๊ะ คนที่สอง ฉีเจ๊ะ คนที่สาม ฉีเจ๊ะ โฮล่า คนที่หนึ่ง ฉีเจ๊ะ คนที่สอง ฉีเจ๊ะ คนที่สามฉีเจ้อ โทล่า ดูงาน
นักเรียน <coughs> คนกลางมาวิน วันนี้คุณสอบ สายเขียว2ขึ้นฟ้า1ใช่ไหมครับ ท่าเตะฮุกคิกใช่ไหม แล้วถึงหน้าไหม เนี่ยคะแนนคุณต่ำกว่า6นะ ถ้าคุณสอบสายฟ้านี่คุณตกแล้วฮะเข้าใจไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รวมคะแนนไม่รู้ถึง18หรือเปล่านะ แต่ว่า อันนี้คุณไม่อยากจะพูดเลยว่าตอนฝึกซ้อมกระตุ้นให้เตะที่หน้าเธอก็พยายามทำได้ แต่เอานิสัยที่แบบว่าเฮ้ยไม่สน ยังไงก็ผ่าน ถ้าขึ้นสายฟ้าทำตัวแบบนี้ตกนะครับ เตะแทบไม่ถึงหน้าเตะสักดอกอะ แล้วยิ่งเดินเข้ามาหาครูนี่เห็นเตะแค่เอวอะ เฮ้ยใช้ไม่ได้นะ ถ้าปกติประเมินเนี่ยคือคนผ่านประเมินครูแจกใบสอบเนี่ยแสดงว่าคุณต้องทำได้ในระดับที่ว่ารู้ วัตถุประสงค์ของการทำแล้วเข้าใจไหมครับครูถึงได้ให้ใบสอบ แต่หลังสอบได้ใบสอบแล้วทำไมเวลาวันสอบทำแบบนี้ อันนี้คะแนนไม่ถึง6นะได้แค่5ถ้าเตือนไว้ก่อนถ้าเป็นสายฟ้าคุณจะตกทันทีเลยนะครับ
ชึด คิเนะ โช
ชวิน หมิงหมิง พีทัศน์ มายา วิชยาพัฒน์เปปเปอร์
เปเปอร์และนี่หน่อย เปเปอร์ อันนี้สอบสายฟ้าใช่ไหมครับ เวลา เจ้าหน้าที่สนามเวลาน้องลงมาเนี่ยเราไม่รู้ความสูงใช่ไหมให้น้องยืนเป็นหน้ากระดาน หันหลังตรง นะแล้วก็ จับรายการไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าที่สนามนะไม่ใช่หน้าที่ครูนะ ที่จะต้องมาบอกว่า หมิงไปยืนหลังกลางอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ สายแดงฟังด้วยนะครับหน้าที่กรรมการให้คะแนนอย่างเดียว แต่ที่เป็นรับผิดชอบสถานที่หรือการจัด สอบเลื่อนสายต้องดูแล นะ เอาตัวเล็กไปไว้หลังได้ไง หยุดหมิงยืนหลังกลาง หลังกลาง เปเปอร์เถิบเข้ามานิดนึง เดินหน้ามาไพอา อีก ออกข้าง อีกนิดนึงออก เข้าใจ ส่วนกรรมการน่ะ ขนาดครูเองเรียงเอกสารเนี่ยมีกรรมการหลายท่าน ครูยังต้องดูเลยว่าคนที่ให้คะแนนเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งทางนี้ ไปให้คนซ้ายมือ คนนั่งนี่ไปให้คนขวามือไม่ใช่ครูจะต้องดูเลยว่า อย่างเมื่อกี้ครูให้ไปแล้วใช่ไหมแล้วครูดึงกลับ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม เอ้ามันวางตำแหน่งไม่ถูกนี่หว่าเข้าใจไหมครับ
ชึด คิเนะ ชุนบี ฮุมเซเทกึ โอจัง ฉีเจ๊ะ ฮัลโหล ชึด เตรียมตัวเข้าคู่รุกรับค่ะ ชึด คิเนะ ชุนบี One step ท่าที่1 ถึง 5ขวามือกรรมการลุกก่อน ฉีจะ
เอาแล้ว นั่งดีๆ นั่งดีๆ
คุมาย ชุด คิเนะ ยุ เตรียมตัวสอบท่าเตะค่ะ
ขวามือ ถอยไปเลย หญิงถอยไปขวามือ ขวาไปที่จุด ไปที่จุดหญิง เปเปอร์เดินหน้ามานิดนึงเดินหน้ามาจุดหนึ่ง ไออาร์เดินหน้ามา เดินหน้ามา เป็น เพราะสวิงอ่ะขามันลงต่ำเลย
ชึด ชุนบี ปาจากิชุนบี สวิงฮุกคิก คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่หนึ่ง ฉีจะ คนที่สอง ฉีจะ คนที่สาม ฉีจะ โทล่า คนที่สาม ฉีจะ
ยากยากคนที่สามยาก ลงลงเลย ดีมากแซ่บ
คนที่สอง ฉีจะ คนที่หนึ่ง ฉีจะ โทล่า กมาน ชึด คิเนะ โช
นักกีฬาศอกห่างไปนะครับ ยังกางแขนออก ฟัน แป้นของ ถอยหลังไปนิดนึง ออก พร้อมแล้วสองให้เดิน
ชึด คิเนะ ชุนบี กุมเทเซกึ โปจัง ฉีเจ๊ะ ฮัลโหล ชึด เตรียมตัวสอบเข้าคู่รุกรับค่ะ ชึด คิเนะ ชุนบี วันสเต็ป 1-5 ซ้ายมือกรรมการลุกก่อน ฉีเจ๊ะ มา ชึด คิเนะ ยุ
พี่โนยืนเส้นหลัง เส้นหลังข้างหลัง ยืนคู่อะไรครับเส้นหลัง ดีเนาะพี่ยืนที่เส้นข้างหลัง นั่นแหละแค่นั้นแหละ ยืนเท่ากัน โอเค
ชึด คิเนะ ชุนบี ปาจกิชุนบี สวิงฮุกคิก คนที่หนึ่ง ฉีจะ คนที่สอง ฉีจะ คนที่สาม ฉีจะ คนที่สี่ ฉีจะ โทล่า คนที่หนึ่ง ฉีจะ คนที่สอง ฉีจะ คนที่สาม ฉีจะ คนที่สี่ ฉีจะ โทล่า กุมาร ชุด คิเนะ โช
ไปก็ได้ยังไม่หมดอะสายแดงนะ ไม่ต้อง10 โมงก็ได้ เดี๋ยวใช้งานมากๆมันขึ้นเสียงหลอก สาย
กรชนกข้าวหอม
แล้วที่สนามรับเอกสารนี้
ชุด
มือวางที่เข่า นะ
ชุด คิเนะ ชุนบี ภูมิเซเทกึกยุจังฉีเจ้อ ฮัลโหล ชุด เตรียมตัวสอดเข้าคู่รุกรับค่ะ ชุด คิเนะ ชุนบี วันสเต็ปท่าที่6ถึง10ขวามือกรรมการลุกก่อนฉีเจ้อ
ตรงสเปซกะโหลกมากเลย อย่าส่งเสียงดัง
จำไว้นะครับสายแดงเราไปดูลงโทษด้วยไม่มีสิทธิ์ขอ จะไม่มีการไม่มีสิทธิ์ขอเริ่มใหม่ ยกเว้น คนที่เขาสอบอะเขาขอเริ่มใหม่ ไปนะ งั้น อาจถือว่าเมื่อกี้ยกเลิกไปเริ่มใหม่เลย ตั้งแต่ท่าแรก
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ชุด คิเระ ชุนบี One step ท่าที่6ถึง10ขวามือกรรมการลุกก่อนฉีเจ้อ
จำไว้นะครับสายแดงเข้าไปดูลงโทษด้วยไม่มีสิทธิ์ขอ จะไม่มีสิทธิ์ขอเริ่มใหม่ ยกเว้น คนที่เขาสอบอะเขาขอเริ่มใหม่ ไปนะ งั้น อาจถือว่าเมื่อกี้ยกเลิกไปเริ่มใหม่เลยตั้งแต่ท่าแรก
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ชุด คิเระ ชุนบี One step ท่าที่6ถึง10ขวามือกรรมการลุกก่อนฉีเจ้อ ชิด คิเนะ ยุ เตรียมตัวสอบท่าเตะค่ะ มา ยุ ชิด คิเนะ โช
ตอนนี้น้องหอมเนี่ยอยู่อ.3 นะครับ แล้วก็6 ขวบ เก่งนะครับ ขึ้นมาตอนนี้เริ่ม อยู่สายฟ้า2จะขึ้นน้ำตาล1รอบนี้ก็สอบผ่าน ท่าสอบผ่านนะครับ ก็ ลอยตัวเตะนะครับ
วิชัย กัปตัน
มาครับ
ณัฐมนต์ มาลีน
คนจะลุ้นเยอะ จะได้นั่งลุ้นที่ฉัน
ชิด